มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาชมไลฟ์นะคะ Daily Life ประจำวันพุธ ที่ 17 สิงไม่ใช่ เมษายน <laughs> กำลังเพลินค่ะ ดูก้นสาวเพลินนะคะ จิตหลุดไปชั่วขณะ หมดสงกรานต์แล้วนะคะ กลับมา enjoy eating กันที่มุมเดิมเลยนะคะ สงสัยจะอร่อยจริงๆ หญ้ามุมนี้ ดูแค่ก้นก็รู้ว่าใครนะคะ แฟนคลับ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังยืนท้าแดดนะคะ อยู่ที่บน สะพานค่ะ หน้าโรงช้างต้น นี่มีคนจำได้นะคะ ใครจะจับไม่ได้ก้น สะบึมขนาดนี้ สวัสดีแอด ดูก้นอะไร ดูก้นวิงสาวดีกว่า <laughs> ตอนแรกกินอยู่ด้วยกันดีๆนะ เปิดไลฟ์มาได้แป๊บเดียว สาวยุ้ยเริ่มบุกอีกแล้ว แต่ก็โล่งตาไปเยอะนะคะ ตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาที่มาดู หมายถึงแอดเองนะ ที่มาดู ยังรกกว่านี้ ตอนนี้เริ่มเตียนแล้วค่ะ ทำหน้าที่เป็นชาวสวนที่ดี เป็น ผู้ดูแลนะคะ ความเรียบร้อยหน้าโรงช้างต้น <laughs> อันไหนไปดูหน้ากันบ้าง ยุ้ย ยุ้ยชอบกินอะไรที่สุด กำลังเด็ดอยู่ ไมยราบ ไมยราบใหญ่นะคะ ไมยราบยักษ์ก็ได้ เป็นหญ้า พุ่ม เป็นพืชไม้พุ่มนะคะ แล้วก็มีใบ เป็นแฉกๆ คล้ายๆไมยราบเล็กเลยค่ะ แต่ว่ามีขนาดใหญ่ขึ้นมา ลำต้นนะคะ ก็จะมีหนาม ไปละ เอาวันนี้ยุ้ยไม่บุกค่ะ วันดัมมี่บุกนะคะ ดัมมี่หรือว่าแสนรู้นะคะ ขึ้นเนินไปแล้วค่ะ จะไปไหนต่อ นักสำรวจ อ้วนจริงๆ อ้วนจริงไม่ติงนัง ดูสิ สวัสดีค่ะคุณฟิล์ม สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอเสียงหน่อย <laughs> ไม่มีเวลาออกเสียงเลยค่ะ ในช่วงที่ช้างเขากินเนี่ยหลายๆครั้งนะคะ เวลาที่เราขอเสียงเขา แต่ว่าในขณะที่อาหารเต็มปากเขาไม่สามารถเปล่งเสียงได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็จริงจังกับการกิน ก็จะเงียบหน่อยนะคะ เป็นเสียงการกินหญ้า นี่ฟังเสียงการเด็ดหญ้ากินหญ้าไปก่อนนะคะ ที่นี่สบายหญ้าสดใหม่จริงๆอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ แต่ว่า ก็ฟ้าฝนเป็นใจค่ะ ฝนตก เรื่อยๆนะคะ เป็นผลให้ พืชหญ้าต่างๆที่อยู่บริเวณศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยก็เขียวขจีขึ้นมานะคะ ก็ทำให้มีอาหารให้กับสองสาวอย่างต่อเนื่องเอาไปละ มีนำหน้าไปได้นิดเดียวยุ้ยก็ต้อง แซงนะคะ เสียชื่อสาวนักลุย หายเข้าไปในพุ่มหญ้าไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกท่านมาทำงานหลังหยุดยาวสงกรานต์นะคะ <laughs> ได้เวลากลับสู่สภาวะตึงเครียดนะคะ หลายท่านคงพักผ่อนกันจนเต็มที่นะคะ พร้อมกับการทำงาน หรือยังไม่พร้อม <laughs> ก็สู้กันต่อไปนะคะ ทำงานไปด้วยดูสาวๆไปด้วย สองสาวดาวยั่ว วันนี้มายั่วแบบ โชว์ช่วงก้นนะคะ ก้นอันเต่งตึง ใช่ค่ะ พามาดูก้นเห็นข้างๆบ้างนะคะ เพราะว่าเขาหันหน้าสู้อาหารสุดฤทธิ์เลย หันหน้ามาแล้ว อันนี้ก็กินเถาหญ้า ก็เป็นการมาสังเกตพฤติกรรมการกินของเขานะคะ ว่าเขาชอบพืชชนิดไหนบ้าง ช้างแต่ละเชือกเขามีของโปรด หรือของที่มักจะกินไม่เหมือนกัน ถ้ามีเวลานะคะ มานั่งดูแบบนี้ก็เพลินไปอีกแบบค่ะ หมดเป็นครึ่งวันบางทีเราก็ยัง ไม่รู้ตัว หลายวันผ่านมานะคะ เราก็ไปร่วมฉลองเทศกาลสงกรานต์กับขบวนนะคะ กลองยาว วันนี้เรากลับมาทักทายสาวๆกันบ้าง <laughs> ตอนนี้ก็คงจะเห็นแค่แสนรู้นะคะ เพราะว่ายุ้ยก็คือ แฝงตัวอยู่ในพุ่มหญ้ามุมประจำอีกเช่นเคย เอาละ แสนรู้ตื่นตัวค่ะ ได้ยินเสียง สิ่งมีชีวิตที่เล็กกว่านะคะ นั่นคือสุนัขค่ะ เห่า เห่าอะไรสักอย่างอยู่ไม่ไกล ผงะนะคะ สวัสดีค่ะ หัวหินอากาศดีใช่ไหมคะ อากาศมากเลย อากาศน่าจะดีใช่ไหมคะ ที่ลำปางตอนนี้แดดส่อง อุ้ย แดดส่องเปรี้ยงปร้างมากค่ะ ฟ้าโล่งไม่มีเมฆเลยเชียว Good morning everyone. I <laughs> forgot to translate in English version. So, first couple I come to see this is the close friends elephants Sanru and Yui, or nickname Mimi or Yuyi <laughs> ใช่ไหม <laughs> They are eating a lot of the plants in front of the Royal Elephant Stable. There are a lot of the grass, a lot of the plants around here, and good to eat the plants around here because it's a lot of the big bush and it's close the view. They do the good thing. They come to clear it and eat it. They like a cutting machine, grass cutting machine, clean up area. ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่วันที่แอดไลฟ์เมื่อวันพฤหัสนะคะ ก็มีผู้มอบอาหารช้างออนไลน์มา แต่ว่าก็ยังไม่ได้ให้นะคะ ต้องขออภัยเพราะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์เราต้องเก็บอาหารที่มีจำกัดนะคะ ไว้จำหน่ายหน้างาน เราก็เลยยังไม่สามารถให้อาหารในส่วนของทางออนไลน์ได้ ก็เดี๋ยวพ้นเทศกาลไปเดี๋ยวเราจะเริ่มจำแนกแจกจ่ายอาหารออนไลน์ให้กับเหล่าช้างนะคะ รออีกนิดนึง แล้วพอเดี๋ยวถ้านำอาหารไปให้ก็จะเก็บภาพนะคะ ไปให้ชม สวัสดีแอดมินคุณควานหญิงแสนรู้หญิงยุ้ยค่ะดัมมี่ยุยี่ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลายคนขอเสียงนะคะอันนี้ก็ <laughs> ยากเลยนะคะเพราะว่า กำลังจะสายๆแบบนี้นี่ช่วงเวลาของการกินเลยค่ะกินอย่างจริงจังเลยด้วย ไม่มีเวลาออกเสียงเลยค่ะขนาดว่าหมาเห่าเมื่อกี้ ก็ยัง แค่หันไปมองแป๊บนึงแล้วกลับไปกินต่อ รีวิวเครื่องตัดหญ้าขนาดใหญ่2เครื่อง รุ่นนี้นี่แบตอึดนะคะกินได้ทั้งวันทั้งคืนค่ะ รับประกันเกิน50ปีด้วยนะคะไม่ใช่ ไก่กา 4-5 ปี หญ้าฝั่งนี้ลดลงไวอยู่นะคะโอ้โห รุ่นนี้ใช้ได้ดีจริงๆ